สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป เปิดไพ่4ใบ ทำนายอนาคตนะคะของความสัมพันธ์เนาะของคุณ นี่แค่เอาไพ่ใบนี้เลยออกมาเป็นใบแรกนะคะ อ่ะเห็นไหมนิดนึงเนาะมันอาจจะสะท้อนแสงนะคะ อันนี้เป็นไพ่ energy รวมนะคะ นั่นก็คือเครู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในสถานะอะไรกัน แต่เขาแอบส่อง แอบดูคุณอยู่เสมอๆนะคะ ไม่ใช่ stalker นะ แต่ว่าเป็นการแอบส่องออนไลน์ ผ่านสื่อโซเชียลเอ่ยต่างๆเอ่ยที่สามารถส่องได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นประมาณนี้ แล้วตัวคุณน่ะ ก็น่าจะ ไม่รู้ว่าเขาส่อง คืออาจจะรู้แต่เค้กรู้สึกว่าคุณรู้แบบไม่แน่ใจอะไม่แน่ใจว่าเขาส่องปะวะอะไรเงี้ย อาจจะส่องก็ได้มั้ง แต่เขาก็ดูไม่สนใจเรานะ ประมาณนี้ค่ะ แต่เค้กรู้สึกว่าคุณไม่เห็นว่าเขาส่อง ไม่เห็นว่าเขาเข้ามาดู Story IG ไม่เห็นว่าเขาเป็นคนเข้ามาดูอะค่ะ อาจจะส่องผ่านเพื่อน หรือใช้ Account หลุม หมายถึงว่าไม่ใช่บัญชีจริงหรืออะไรเงี้ย ถ้า มี Facebook หรือมี Instagram มี Twitter อะไรที่เป็นคนที่คุณไม่รู้จักดูแปลกๆ ดูเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเขาประมาณนี้นะคะ ลองดูนะ ลองสังเกตดูนะคะ คราวนี้ให้ขอดูหน่อยว่า ความสัมพันธ์ต่อจากนี้เนี่ย ถ้าคุณอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้นะที่เค้กพูดว่า เฮ้ย เขามาแอบส่องนะ แอบดูอยู่อะไรเงี้ย ต่อไปมันจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ยังไงนะคะเนี่ยคุณพี่ คือ ต่อจากนี้ นะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะได้คุยกันแบบไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีเขาก็ติดต่อมา อยู่ดีก็โทรมา อยู่ดีก็ขอเจอ มีการนัดไปกินข้าวนัดเจอกันนะคะ ได้คุยเล่นกันสนุกสนาน เค้กรู้สึกว่ามีคนอยากจะให้ของฝาก มีอะไรที่เป็นของฝากหรือซื้อของมาให้ หรือมีอันนี้มาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นของอะ เป็นของอะค่ะ เคไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายคุณจะให้เขาหรือเขาให้คุณนะ แต่มีคนจะเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ย ในวันที่นัดเจอกัน แล้วก็ เมื่อนัดเจอกันแล้ว จะได้มีโมเมนต์ ค้างคืน หรือโมเมนต์แสนพิเศษค่ำคืนโรแมนติกเนาะ หรือว่ามีการแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ได้แซบกันอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะคะ มันจะเกิดขึ้นนะ แล้วหลังจากนั้นเค้กรู้สึกว่า ตัวคุณ จะ ยื่นคำขาด ในความสัมพันธ์นี้ หรือถ้าให้พูดในอีกแบบนึงคือ คุณอาจจะถามเขาแหละว่าจะพัฒนาไหม จะไปเป็นอะไรกัน แต่อันนี้เป็น energy แบบน้อยมากเลยนะ 20% ที่จะถามแบบนี้ แต่เคมีความรู้สึกว่าการพบเจอครั้งนี้เป็นการพบเจอ ในแบบที่ตัวคุณเองตัดสินใจว่าจะให้มันเป็นครั้งสุดท้าย เหมือนคล้ายๆการบอกลา เจอเพื่อบอกลา แต่คุณไม่ได้ say goodbye นะ เครู้สึกว่าคุณน่าจะมีการถามหรือพูดอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาเคลียร์กับคุณนะคะว่าเราจะพัฒนากันไหม แต่เครู้สึกว่าคำตอบของเขาอ่ะ มันคลุมเครือไม่ให้สถานะหรือไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ เคก็เลยรู้สึกว่าคนที่จะปลดปล่อยตัวเองในความสัมพันธ์เนี้ยคือปลดปล่อยตัวเองจากพันธะนี้ความสัมพันธ์เนี้ยก็คือคุณ คุณน่าจะให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เจอกันมีความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยแล้วก็ บล็อกเขาตัดเขา แล้วก็เลิกพอ I'm done อะไรเงี้ยคือจบไม่มีตอนต่อไปไม่มีภาคต่อพอแล้วกับ คนคนนี้ ประมาณเนี้ยค่ะ เคมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันสักพักไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้ว แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้กลับมาเจอกันแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับ การเจอกันครั้งสุดท้ายเพื่อคล้ายๆกับบอกลาแต่ไม่มีคำว่า say goodbye อะไม่มีคำว่า เราเลิกกันเถอะไม่มีคำว่าเราเลิกคุยกันเถอะไม่มีคำว่าเราห่างกันเถอะไม่มีคำพูดอะไรพวกนั้นนะแต่ว่า ตัวคุณเองจะเป็นฝ่ายได้ตัดสินใจตัวคุณเองเป็นฝ่ายเลือกตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่เหมือนกับ รู้เลยอะรู้คำตอบในใจเลยว่าพอแล้วกับคนคนนี้ I'm done คือแบบพอแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่มั่นคงด้วยนะเค้กสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ คุณเลือกดีแล้วคิดมาดีแล้วถึงได้ตัดสินใจแบบนี้ แล้วเค้กรู้สึกว่าในอนาคตอะคนคนนี้จะ แทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะกลับเข้ามาเปิดประตูหัวใจคุณได้อีกหรือจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้อีกเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก เค้กบอกเลยนะว่าเขามีความ หลงไหลชื่นชอบในตัวคุณมากมากนะคะ ถามว่า เค้กสามารถบอกคำใบ้อะไรได้ไหมเกี่ยวกับตัวคุณกับเขาอะไรเงี้ยเค้กบอกได้แค่ว่ามี ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันพฤษภนะคะสิงห์ เมษพิจิก ตุล ประมาณนี้นะคะ ในที่นี้คือถ้าดูตามคำภาษาอังกฤษนะก็จะมีลักษณะของคนที่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วหรือกำลังจะได้มีในอนาคตอันใกล้นี้นะคะแล้วก็มีคนที่รักอิสระนะคะมีคนที่มี choice มีตัวเลือก แล้วคนที่มี choice มีตัวเลือกนั้นน่ะดันเลือกผิด แล้วก็จะมีคนที่ สีผิวต่างกัน ประมาณนี้เค้กบอกได้เท่านี้นะคะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสีเขียวแล้วก็สีม่วงด้วยนะคะอาจจะเป็นสีที่คุณชอบหรือสีที่เขาชอบก็ได้นะคะ โอเคแต่ที่แน่ๆคือเขาส่องคุณตลอดส่องชีวิตคุณตลอดอะไรเงี้ยว่า คุณเป็นยังไงมีใครใหม่หรือยังไปเจอใครมาอะไรเงี้ยคือเขาดูชีวิตคุณอยู่ตลอดแต่คุณอาจจะไม่ได้เห็นว่า คือคุณไม่มีหลักฐานนะว่าเขาส่องคุณประมาณเนี้ยแต่เขาส่อง โอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ